อ้าวสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง แม่ครัว สวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่ป้านาอา เอฟ ซี แฟนคลับแม่ครัวสุขูสุคน
นั่นคือที่หนัง
ยาทำงาน สวัสดีค่ะ อ่ะ ลามหน่อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
ที่หนังนะ
ยาทำงาน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายไปไปหาแม่แองก่อนเด้อ <laughs> อ่ะ สำบายดีเอี้ยน้องทั้งสปปลาวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แปดสี่สี่หนึ่งแปดสอง วันพุธที่ผ่านมา
นั่นคือ นั่นคือที่หนัง
อย่าทำงาน
บ๊ายบาย
เออไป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  แม่ครัวว่าสิไปเฮ็ดคลิปอยู่ทงหน้าเสียงเพลงหมอลำปุ้ยดังก้องสนั่นอยู่ทงหน้าพี่น้อง เออ กลับเข้ามาในบ้านอ่ะ ผู้ใดโศกหมานน้ำแปดสองสองแปด หวยเล่า ตามกันต่องวดเนาะ มาเบิ่งกันงวดที่ผ่านมาผู้ใดเข้าแน่ แม่ครัว งวดที่ผ่านมาหลุด อ้าวหลุดบ้าหลุดเดินบ้าเดินเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะอันนี้ห้าหน่อย เซียน สายด่วนพ่อเซียนบุรีรัมย์เนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี โทรกันเข้ามาหลายหลายตัว อันว่าปันไดเนาะสิปล่อยอัน สายด่วนพ่อเซียนบุรีรัมย์ สายบนเด้อพี่น้องเด้อบ่ต้องไปลงลาง ถ้าจะวิ่งถ้าจะรูดก็คือ วิ่งรูดบนอย่างเดียว บ่ต้องไปลงลางแม่ครัวก็ได้เลขวิ่งอยู่ดิเออ แม่ครัวได้ได้วิ่งแปด มือวัน ศุกร์ที่ผ่านมา เอา เข้าแปดสองสองแปดตรงๆพอเซียนบุรีรัมย์เนาะ เซียนแดงนครสวรรค์นี่หลุด บ่มีหาเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะเลขตัวเดียวเสี่ยงมาก เพชรเมืองจันทร์เข้าบนเข้าล่างพี่น้อง เพชรเมืองจันทร์เข้าตรงๆพร้อมบนล่าง นี่ค่ะพี่น้อง บนแปดสอง ล่างสี่หนึ่งนี่คือเพชรเมืองจันทร์ ผู้ใดมาก่อนแม่ขั้วลงก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อา อาจารย์หนุ่มเมืองยศ ตัววิ่งตัวรูดกะลุด ออกแปดสองกับหนึ่งสี่ หลุด เสี้ยนลูกแฝดกับบ่ทันมา เอ้าผู้ใดมาก่อนลงก่อน ผู้ใดมารุ่นลงรุ่นเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี เพิ่นก็โทรมาหลายหลาย โทรมาขอ โทรมาขอผู้ใด สายด่วน พ่อบุรีรัมย์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ฮานอยแม่ครัวมือนี่เด้อผู้ใดข้อฮานอยตามกันเบิ่งว่ามันสิหลุดหรือสิเข้ามื้อวานนี่หลุดเด้อพี่น้องมื้อวานนี่หลุด แต่ว่าอาทิตย์หนึ่งสิหลุดอยู่ดอกสองมื้อ มื้อวานนี่หลุดหลุดเทิงโตวิ่งหลุดเทิงโต เจาะมื้อวานนี่ เอามื้อนี้ฮานอยวันที่สิบแปด เดือนมกราคมหกเก้าแม่ครัววิ่งรูดหกกับเจ็ดจับคู่มีศูนย์หกสองหก สี่หกหกเจ็ด ห้าหกสี่หก เอาโอ้สี่เจ็ด ห้าหกสี่เจ็ดห้าเจ็ด และหกหกกันเพราะว่าเป่าหลายหลายส่วงนี่ฮานอยเป่าคักอีหลีเด้ เป่าขนาดเลยเป่าขนาดนักเลยฮานอยเป่า ลาวพัฒนา วิ่งรูด ของแม่ครัวเด้อเก้ากับศูนย์ จับคู่มีศูนย์สองศูนย์สามศูนย์หกหกสาม เก้าหกเก้าสาม หกสองหกหกสามสามกันเบิ้ลพี่น้อง อ่ากันเบิ้ลหกหกสามสาม อ่า เน้นที่เลขศูนย์เด้อพี่น้องเด้อ จะเน้นถือที่เน้นผิดเท่านั้นแม่ครัวเน้นเลขศูนย์รอบนี้ อ่า มาดู เซียนแดงนครสวรรค์ เน้นรูดเด้อพี่น้องเด้อเน้นรูด ของเซียนแดงนครสวรรค์นี่ก็ได้เลขตัวเดียวบนล่าง จับคู่มีสามสอง สามสี่ สามห้าสามหก เอาเพิ่นเน้นวิ่งตัวเดียวรูดเด้อพี่น้องเด้อ รูดบนล่างสำหรับเซียนแดงนครสวรรค์แต่จับคู่เพิ่นกับบ่รู้ว่าเพิ่นกับบ่มั่นใจปานใดแต่ว่าเลขตัวเดียวเพิ่นมั่นใจคักเพิ่นว่า มาดูเพชรเมืองจันทร์ เพชรเมืองจันทร์ลาวพัฒนางวดประจำวันที่สิบเก้า เดือนมกราคมหกเก้า จะเดินต่อหรือไม่เนาะพี่น้องเนาะ งวดที่แล้วเขาบนล่างเด้อ เพชรเมืองจันทร์บน หนึ่งสี่ สี่สองสามสอง แปดสองเก้าสาม เน้นไปที่หนึ่งสี่กับเก้าสาม ส่วนเลขสี่ตัวมีห้าสองเก้าสาม สี่หนึ่ง ห้าสองเลขสี่ตัวเลขสามตัวมี สองเก้าสามสองห้าสองหนึ่งห้าสองหนึ่งเก้าสาม อ่ะ มีฮอตชุดเงินเต็มกระเป๋าไว้ๆนี่พี่น้อง ส่วนล่างจับคู่ให้สี่หนึ่ง ศูนย์สองห้าสองเก้าหนึ่งห้าศูนย์เน้นไปที่สี่หนึ่งกับ ห้าสอง อันนี้เพชรเมืองจันทร์เด้อ รอมืออื่นหันผู้ใดเบิ่งบ่ทันแม่ครัวกสิสรุปพร้อมกันกับอีกเซียนอื่นๆที่ยังบ่ทันมาเนาะพี่น้องเนาะ อ่าสำหรับเซียนใดมาก่อนแม่ครัวก็ลงก่อน อาจารย์หนุ่มเมืองยศ ลาวพัฒนางวดประจำวันที่สิบเก้า เดือนมกราคมหกเก้า วิ่งรูดบนล่างเจ็ดกับหก จับคู่มีเจ็ดศูนย์เจ็ดสองเจ็ดห้า หกศูนย์หกสองหกห้า กัน ห้าศูนย์ห้าสองห้าห้า ชุดเลขสามตัวเก้าเจ็ดศูนย์อันนี้คืออาจารย์หนุ่มเมืองยศเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มาดู สายด่วน เซียนบุรีรัมย์ พ่อเซียนบุรีรัมย์เด้อพี่น้องเด้อ เจ้าเดียวกัน เนาะค่ะพี่น้องนักกับเซียนอีสานใต้ สายานักคำนวณเก่งมากพี่น้อง วิ่งบนสามกับหกจับคู่มีสองสามสองหกสามแปดหกแปด ไปกราฟไหมพี่น้องสามสองสองสาม หกสองสองหกแปดสามสามแปดหกแปดแปดหก เลขสี่คู่แต่ว่าไปกลับบนอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อถ้าวิ่งรูดก็คือวิ่งรูดบนเอา แคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิงสำหรับหวยลาวพัฒนาของ อ่าแต่ละอาจารย์มือนี้ลงสี่ถึงหาอาจารย์ มืออื่นอีกเด้อพี่น้องมืออื่นนี่วันจันทร์ จะลงต่อสำหรับท่านที่ยังบ่ทันมา สำหรับผู้มาแล้วแม่ครัวก็ลงก่อน แล้วกะ สิย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับผู้ยังบ่ทันเห็นคลิปมือนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาแคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิ่งค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางของหวยลาวพัฒนา มืออื่นเด้อพี่น้องเด้อวันจันทร์ที่สิบเก้า มกราคมหกเก้าพอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ